รอปไปเลยนะอยู <t ol ak> ่แล้วอันตริขาดบ่ไม่หนูมาอะไรคะกินข้าววันแม่ยังยุโรปยืนไปมากให้เห็ดนั้น crea'r rhon namau ga'u llaw mae'n gael a mae'n cael rhywun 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 mae'n cael mae mae'n cael rhywun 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 cael rhywun mae'n กินอะไรคะไม่กินย่างอันนี้หน่อไม้ฝรั่งใช่ไหมคะหน่อไม้ฝรั่งอันเปิดอันเปิดอันเลกหน่อไม้เขาเพิ่งกินหน่ไม้เขากินตะบบก๋วยเขาใช้ขนมสิ่งปีนไก่ขนมมันอร่อยปะะหน่อไม้ฝรั่งย่างก็เนื้อแล้วก็เห็ดย่างมันไม่ร้อนเยอะค่ะอันนี้อ่านน้องลุนาบอกน้ลุนาบอกด้วยว่าวันนี้เสนอตอน เสนอตอนเลยค่ะเสนอตอนที謝謝่เม hmm ืองนอกถ้าเรามากินข้าวบ้านเพื่อนบ้านใครก็ช่างเป็นงานนู่นงานนี่หรืองานอะไรก็ช่างเราไม่อยากล้างจานเราใช้เป็นจานพลาสติกฝรั่งเขาจะทำเป็นนี้ใช้จานพลาสติกช้อนส้อมเป็นพลาสติกกินเสร็จเอาทิ้งขยะเลยอันนี้คือความสะดวกสบายไม่ต้องล้างเพราะฝรั่งเขาเขาเอาความสะดวกสบายใช่ไหม ฝรั่งไม่อยากล้างจานเยอะแยะซื้อพลาสติกทิ้งไปเลยสบายสะดวกอันนี้ลายอันนี้ลายหน่อไม้ฝรั่งค่ะ,ะหน่อไม<ข>้ฝรั่งย่างข้างในอ่ข้างในมันก็หน่อไม้ฝรั่งย่างนี่แหละลูก

Nej, för han vill okay. ah, mm. det på fotbollen. Okej. Var han dryg ju gå med hela tiden? Mm. Helsike. Mm. Mm. Han sa alltid åka, men vilket Håkan var det? Håkan Alkelid, eller Jag han hette. Jävla tönt. Mm. Ja. Men Jimmy, han är ju konstig. Undrar om det kändes konstigt. Vad det? Han hälsar ju inte. Mm. เด็กเด็กก eh ินขนมหวานทุกวันกินอะไรที่มันหวานทุกวันไม่ได้กินได้เฉพาะวันหยุด Men det är väl så här att han trodde att ni skulle böna be och era bara knän att han skulle stanna kvar för kodisen kommer inte att fungera. Han svarade ju inte dig när vi ringde bra, så en gång. Och de skulle komma till thaien och käka, eller värre i Men fall. Men sen ändrade det sig så åkte de in ändå till Medborgarplatsen. Hon bara, vi ses efter matchen. För hon kände väl att inte hon inte kunde åka in själv kanske. När vi åkte från samma... Jag kan väl förstå att hon kände Men han ville väl vill inte. Hon var upp så uppenbarligen, för han sa ju knappt hej. ไม่มีข่าเลยพูดค่ะไม่มีขาโอเคมามาซื้ตาแล้วะนั้นหนูพูดเองนะคะที่ลนอัม่นั่งกับมามาได้ที่หลังนั่งของตัวเองไม่ต้องนั่งกับมามาก็ใจไหมโตแล้ว เธอจะต้องมั่นใจโอเกๆๆๆไปกินไปเข้าไปกินเข้าบ้านคนอื่นเนาะค่ะเนาะไปกินเข่าบ้านคนอื่นนำบานนอกเขาเวลาเขาไปกินเข้าบ้านเพิ่นเพื่อนอันท็่นดกกินให้เขากินขยะบานเพื่อนมีเขากับิิมให้มันถื่อขยะที่เพิ่นเก็บที่เพิ่นนั่นตั้งไม่ให้ดีน่คอยว่าพี่น้อง เป็นระเบียบเรือยๆน้ำก oh okay. ันกินน้ำกันก็ต้องทำร่วมกันผู้ใดไปบ้านข่อยอยู่ซุ้มแพ้คือกันไปหาข่อยข่อยเอาสินขยะิีดามั้ตังไปตามอันนี้นี่เลยข่อยข่อยแก้ความร่วมมือเออมาหากันกันกินน้ำกันแซ่บแซ่ขยะทับอจิ๋มเป็นที่เป็นทางช่วยกันเด้อจิมใส่บแ่ทุ่งดำแค่นั้นละอันนี้มันใหญ่ใช่ไหมคะ กินได้อะกิน้ก็กินสิคะตอ้ไม่กินเนื้อหรอโอ้ยฝัม้วนฝั่งม้วนผิดฝามูนผิดด้ปลาไดอนอ๋อโอเควาฝัม้นเพรเกโซนฝามูนเพ้เกสรนมันกำลังมาสีเหลืองในพี่น้องเต็มอายุแมนหนาอันเสมอ กีโอนอันใบไหม่ต้นไม้สีเหลืองเลยมยาเราเพียดามันหอมสักฝั่ก e น a ก็แล้วก็จกแม่ทกนที่มาทกคนท่มากน่ากคนท่าที่มาที่มกคนี่มกค่าทก่มาทกคนท่มน่มาก่มาก่างกที่มาน่่กมากคน่นี่่าา่า คนที่อ่ะสุเสีย้มไ่ะกินเห็ดด้วยสช่ไมอย่างวาสั่งเห็ดละงหกพลูกชายสื่อเห็ดละงหกมาเห็สามกิโลจากขอนแก่นทรงจากขอนแก่นมาสามกิโลหกอนเห็ดละงหกตัวเบร์ตเป็นยังไงตวห่กินเห็ดละงกอาวันดีคัมนอรอยอร่อยไหมั เนื้อเนื้ออันติดคอเนื้ออันติดคอช่โเนื้ออันติดคอมันเรียกม็นชื่ออีสานเรียกเนื้ออันติดคแล้ก็มันยังเตมนนนนหนนนนหนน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 น่ แดดร้อนมากพายุก็วันนี้พายุฝนตกพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้จะมีฝนตกเรงหลังจากห5โมงขึ้นฟ้าจะแหลกเป็นทันเดอร์เป็นทันเดอร์เลยฟ้าแหลกเลยอ๋อสัญฉันเข้าใจเลยที่จะต้องไปที่ไันก็ได้